เนี่ยนะบ่เต๋า
สอง ศูนย์
มีกระดาษกระดาษทิชชู่บ่ขอเสร็จขอเสร็จหน้ากล่องนะ แปะเย็บไปนะ
เปลี่ยนส่ง ศูนย์สอง เปลี่ยนส่ง สอง ศูนย์
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ครับผมเทพยนต์นะครับนำทุกท่านนะครับมาสู่สนามพุทธบูชานะครับมาดูคู่นอกรายการนะครับ
สาม ศูนย์
ระหว่างน้อง เน็กนะครับจากชุมแพนะครับเดินสายนะครับ ปะทะกับเจ้าแบงค์ปีศาจตะกร้อครับโอ้หัวดีครับ
เปลี่ยนส่ง
สกอร์อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับตอนนี้สกอร์ศูนย์ต่อสาม นะครับ เสี่ยโมดก็เตะกับช่างเต๋าไปแล้วเอ้าพี่เต๋าไปแล้วนะครับคนละเซตนะฮะ น่าน่าจะมีไฟตัดสินนะครับ
ไม่สู้ครับ
ศูนย์สาม
สกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อสามครับ ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟ มานะครับรู้จักก๊อตริมบึงไหมครับ เหมือนกันเลยครับ
อันนี้ผมยิงตรงมาจากนั่งเครื่องมาจากอะไรนะชุมแพครับ
ชุมแพครับ
อ่า
รู้เรื่องเต๋าบริจาคไปแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทหัวค่ำครับ หน้าสายไปแล้วครับไปแล้วเจ้าแบงค์ครับตีหัวเออยังอยู่ครับ ลากเข้าไปเป็นแต้มไหมครับ หยอดเป็นแต้มนะครับ ตอนนี้สกอร์ครับ
สี่ศูนย์
ตอนนี้สกอร์สี่ต่อศูนย์ครับ แบงค์ปีศาจไม่น่ารอดนะฮะ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ตอนนี้สกอร์ศูนย์ต่อสี่นะครับคู่นี้ชิง สี่พัน บาทนะครับนอกรายการนะครับ ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะเรียนเชิญนะครับวันนี้มีคู่ใหญ่นะครับสนามพุทธบูชาครับ ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟครับ ไม่มีผลนะครับนี่ครับ แบงค์อยู่ดีๆก็กระโดดลงมาครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับห้าต่อศูนย์ครับ ไปแล้วครับเจ้าแบงค์ปีศาจนะฮะเหลือเฟือยังไม่มานะครับจะหมดก่อนแล้วครับ เจอเด็กจากชุมแพครับ ลูกเสิร์ฟถือว่าเล่นเล่นดีนะครับแต่ก็
ห้า
เชิงเดี่ยวครับตอนนี้ศูนย์ต่อห้าครับ
เปลี่ยนส่ง
หาประสบการณ์นะครับอายุยังน้อยอยู่นะครับเดินสายนะครับ จากชุมแพนะฮะเจ้าแบงค์นี่ก็เวทประมาณนี้แหละครับ
ศูนย์
แต่ว่าพื้นเจ้าแบงค์น่าจะเป็นรองนะครับ แบงค์มีแต่ตีหัวอย่างเดียวครับ ง่ายไปครับ ยกขึ้นไป ตีหัว
ดีเปลี่ยนส่ง
โอ้โห นะ คู่ต่อไปนะครับหนึ่งประทายจะชิมลูกเสิร์ฟสามมิติครับ
ห้าศูนย์
หน้าซ้ายครับ ไปแล้วครับเจ้าแบงค์ไปแล้วครับ <laughs> หกต่อศูนย์ ไม่รอดนะดูท่าทางนะครับ เจ้าแบงค์พื้นเป็นรองครับแต่ว่าลูกทำหัวง่ายกว่านะครับแต่ว่าไม่โอกาสได้เสิร์ฟมีน้อยมากนะครับ มีแต่ฝั่งชุมแพเสิร์ฟอย่างเดียวครับ
หกศูนย์
ตอนนี้หกต่อศูนย์ครับหน้าซ้ายโอ้ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหเจ้าแบงค์ครับ ทำเป็นเล่นไปนะฮะแต่ก็
ศูนย์ หก
ฝั่งนี้ไม่ได้เป็นรองนะครับแบงค์จะอ่อยไม่ได้ครับ ง่ายไปฮะยกขึ้นไป โดนเกี่ยวแล้วครับน่าจะเรียบร้อยฮะ ได้แต้มครับหนึ่งต่อหกครับ
ได้แต้ม
เจ๊กเจ๊กตั้งอยู่ที่พี่นะแป๊บนึง เอียงอ่ะ ตั้งเจ้าน่ะ นั่นแหละแต่ก็คิดก็ดึงจะสิดึงมันจะดึงจะดึง
สิบ หก
ตัดหน้าขวานะอู้พื้นแน่นนะครับเรียกว่าก๊อตริมบึงครับ ได้แต้มนะครับสองต่อหก
ได้แต้ม
คู่ต่อไปนะฮะหนึ่งประทายจะเชือดลูกเสิร์ฟสามมิติครับ
สองหก
หนึ่งมีขวา ไก่มีซ้ายไง <laughs> มันเลยไปแต่ทางเดียว
หก
สกอร์ตอนนี้สองต่อหกครับแบงค์ปีศาจได้เสิร์ฟหน้าซ้ายง่ายๆครับ ไม่รู้น้องจะตื่นหรือเปล่านะครับอ๋อครับนี่ครับ
ได้แต้ม
น้องเร่งไปหน่อยครับ ใช้ความนิ่งดีกว่าฮะ พี่โมดก็ ไม่ข้ามหัวก็ลงรายการได้วันศุกร์หน้ากับพี่เต๋า
สามหก
ยังอยู่ครับยกขึ้นไป โดนเกี่ยวแล้วเจ้าแบงค์ครับดูนี่น่าจะเสร็จนะครับดูครับ ลงครับสามต่อหก แต่แบงค์ขายาวครับ แต่ก็ต้องเคี่ยวกว่านี้ฮะ
ก็ดีๆอ่ะแต่ก็ดีๆต้องเคี่ยวนะถ้าเตะขั้นต้องเคี่ยวนะเขาบ่เคี่ยวนี่เรียบร้อยเลยนะ
ต้อง พี่พาดเอาอันไหนแม่ พี่พาดเอาน้ำขวดนึงให้นะ
ได้ได้
น้ำเย็นๆหน่อยดิขวดเดียว ตอนนี้สกอร์สามต่อหกนะครับ ตอนนี้
สี่หก
สี่ต่อหกนะฮะเจ้าแบงค์ปีศาจนะครับกับน้อง เน็กนะครับเดินสายจากชุมแพครับ
ออก
ออกนะ ออกไปประมาณสามมิลได้
หก สี่
บ่ เออของ โอ้โหหัวดีมากครับเจ้าแบงค์ฮะ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตอนนี้สกอร์หกต่อสี่นะครับไม่ห่างกันนะ ปั๊บพี่พาด แป๊บซี่น้ำแป๊บซี่น้ำแข็งแก้วหนึ่งพอแล้ว
ครับสวัสดีพี่ วัด
หก
สวัสดีครับ
สี่
ยืมสองร้อย
สกอร์ตอนนี้หกต่อสี่ครับเจ้าแบงค์ไล่มาแล้วนะครับ
สี่หก
สี่ต่อหก วันนี้คู่เริ่มมาไวหน่อยฮะ
ดี
โหลูกเตะครับ น้องถ้าได้ซ้อมหนักๆบ่อยๆนะผมว่ากำลังน่าจะดีกว่านี้ฮะแล้วก็นิ่งกว่านี้ นะครับคู่ปั้มอาจจะยังไม่เหมือนที่กรุงเทพหรือเปล่านะฮะ แต่เจ้าแบงค์นี้แต่ก็พื้นเป็นรองนะครับ ดูนะครับลูกเสิร์ฟน้องเน็กนะครับจากชุมแพครับหน้าขวาพลิกเน็ตครับเจ้าแบงค์ ลากตีหัวมาหน้าซ้าย ว่าแล้วนะฮะ
เทพโยนี่โคตรรู้เลย
เท เออรู้นะรู้หมดเลย
เดี๋ยว ขอประกาศเสาร์หน้าครับเทพโยจะเดี่ยวกับ
เอาแป๊บซี่แหม่
หนุ่มหนุ่มหนุ่มสอนรามหนุ่มสอนราม หนุ่มสอนราม แค่ไม่เดี่ยวเทพโยหนุ่มสอนราม
ยังอยู่นะฮะ โอ้ลูกทำนะ ลูกทำนี่ก๊อตริมบึงเลยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ น้องต้องเสิร์ฟให้มันเขียวๆเขียวกูนี่ เขียวๆเลย
หก สี่
ลงน้ำสองร้อยอยู่ดิหน้าซ้ายไปแล้วครับเห็นไหม
ได้แต้ม
กูเล่นสองฝั่งถามไหมล่ะ พอเล่นฝั่งนี่สองร้อยก็เล่นฝั่งน่ะสองร้อย พอ
เจ็ด
พอเอา
สี่
ลูกโจรเขาจะออกสื่อ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตอนนี้สกอร์ให้ครับสี่ต่อเจ็ดนะครับ หาประสบการณ์นะฮะถ้าเราไม่ลองดูเราก็ไม่รู้นะครับว่าเสียโมดประมาณเวทไหนแค่นั้นแหละ เรารู้กันอยู่
เสียโมดมันเวทเตี้ยพระรามสามครับ
สี่
ไม่ไม่ มวยใหญ่ไม่สู้ครับ
เจ็ด
วันนี้ปาเตี้ยบวกเยอะไปแล้วนะครับ อ๋อครับ แบงค์นี้ใช้ความเก่านะฮะแต่ยังไม่ถึงเหลือเฟือนะครับ
ไล่ไส้ ไม่วันนี้แก้
คืนนี้รู้เรื่องนะครับทีมชาตินะฮะ
เจ็ด สี่
ปะทะกับปีศาจตะกร้ออย่างแน่นอนฮะ
เข้ามาเลยครับวันนี้ปีศาจหยองบอกว่ามีให้เยอะครับ
หน้าซ้ายครับ ลากเข้ามาแบงค์ตีหัวไปหน้าขวาอูไม่ข้ามครับ
หัวขวา
แบงค์แบงค์แบงค์
แบงแบง
แบงค์ลงแบงค์ลงรายการไม่สุกหน้ากล้าหรือเปล่ากล้าแก้ไหม
แบง กล้าไหมไม่กล้า
แค่นั้นแหละแต่ก็
แค่นั้นรู้เรื่อง
น้องเขาก็จะได้ออกเต็มกว่านี้
แปดสี่
แปดต่อสี่หน้าขวาอีกแล้วครับแต่ก็ไปแต่เงาขาไม่ไปครับล้นอีกครับยกขึ้นไปอย่าไป โอ้ลูกนี้น่าจะเดินหน้านะครับ
เปลี่ยนทรง
ลากตะกร้อนี้ลูกนี้เหมือนเสียหมดเลย
เทพโยครับรู้มากเสียมากครับเทพโย ตรงนี้แหละเขาไหนเขาไม่ได้ด่า
สี่แปด
เสียโมดวันวันอาทิตย์นี้เตรียมตัวเลยนะ ออกครับอ๋อ คู่ต่อไปนะครับปะทะหนึ่งปะทายครับ
สี่
ไม่ให้เตะครับม้วนไม่ให้เตะครับ ไม่มีราคาครับไม่เตะครับ
นอกรายการนะครับวัดฝีเท้าครับ
ไม่ไม่เตะครับไม่เตะไม่เกี่ยวกันครับ
อุ้ยโดนเกี่ยวครับลากเข้าไป ปาดสามมิติโอ ผมดูนะผมดูออกเลยครับว่าตะกร้อเดี่ยวครับส่วนมากจะเล่นเขียวเป็นหลักครับ เตะสองสองส่วนมากปาดนะครับผมรู้เลยว่าตะกร้อเดี่ยว
เก้า สี่
เก้าต่อสี่ครับลูกเสิร์ฟแบงค์ไปไหนครับไม่ข้ามครับ เจ้าแบงค์นี่ชอบอ่อยนะชั่วโมงนี้ อ่อยอ่อยอ่อยตั้งแต่ปีนังครับไปถึงเสรีไทยอ่ะวันพรุ่งนี้เขาก็จะไปอ่อยที่บ่อวินครับ
เทพโยนี่รู้มากครับรู้มากเสียมากเทพโย
สี่
สวัสดีปีศาจตะกร้อเลยครับ กำลังดูนะครับ เด็กในสังกัดเดี่ยวอยู่ครับ ลูกเสิร์ฟไม่มีผลนะฮะเสิร์ฟง่ายไปครับแล้วก็ โอ้โหลูกเตะครับ
ผิด
นี่แหละครับน้องเน็กนะครับ จากชุมแพครับ ในชิง สี่พัน บาทนะเจ้าแบงค์นึกว่าจะกินได้ฮะ
เก้า สี่
เก้าต่อสี่ครับหน้าซ้ายพลิกเน็ตอีกครับเกี่ยวหลังเท้าห่างมาหน้าซ้ายนั่นครับเห็นไหม
เปลี่ยนทรง
ตรงนี้ถือว่าซื้อประสบการณ์นะครับสำหรับ ฝั่งชุมแพนะฮะเพราะว่าไม่เคยมาเตะสนามนี้ครับมากับ
สี่เก้า
ทีมงานนะฮะ ง่ายไปนะครับลูกนี้ง่ายๆนะครับห้าต่อเก้าครับ
ได้แต้ม
อย่าลืมนะครับคืนนี้คู่ปีศาจตะกร้อนะครับไม่เกินสามทุ่มตรงนะฮะ
ห้า
คู่เยอะมากนะครับ ได้แต้มนะครับหกต่อเก้า
ได้แต้ม
ใจอันนี้ที่น้อง นิ่งๆหน่อย นะครับตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับเก้าต่อหกนะครับ เก้าต่อเจ็ดหรือหก ครับ
หกเก้า
หกต่อเก้าครับ ลากเข้าไป สะบัดข้อนี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เชิงเดี่ยวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้น่าจะ เชิงดีนะครับแต่ว่าเชิง แบงค์แบงค์
เก้า หก
อันนี้เก้าต่อหกครับหน้าซ้ายไปแล้วครับแบงค์ ลากไปไทยอินดี้นะครับ ลากไปตลาดอินดี้ครับ ลากเข้าไปสะบัด โดนเกี่ยวนะลูกนี้เสียดายครับเจ้าแบงค์ไปไหนครับเสา <laughs> แล้วก็สิบต่อ หกนะครับเจ้าแบงค์แบงค์ดิ้นมากนะครับเจ้าแบงค์ไปแก้ตุ้ยปีนังนี้ไม่ได้เลยนะ ปีศาจดูไว้นะครับเด็กในสังกัดนะครับเดี่ยวแล้วก็ <laughs> เกี่ยวลาก เกี่ยวได้แล้วลากไปมั่วเลย หน้าขวาครับ ไปแล้วครับไปแต่เงา <laughs> สิบเอ็ดต่อหกโอ้ยแต่ก็
สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ ไม่น่ารอดแต่แบงค์นะ นะเรียกปีศาจนะครับตอนนี้ทีมชาติมาถึงแล้วนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะว่าคู่เยอะนะครับวันนี้
เปลี่ยนส่ง
รีบๆมานะฮะ ตอนนี้สกอร์ หกต่อสิบเอ็ด
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์นี่แหละสองสอง เออพอได้สูสีกันหน่อย
หก สิบเอ็ด
ว่า ว่ายังไงว่ายังไงเรื่องเลย
พี่เต๋า พี่เต๋า
พี่ข้ามขาผมกับพี่ข้ามฟรีไป
พี่พี่เต๋า เต๋าพี่เต๋า
เตะได้ สีไป
คู่ในรายการเจ้ามันหลายจะไปไปจีบพวกเขาหรอก
อ่านตะกร้อ เกิน
แต่ก็พ่อแล้ว
อ่านตะกร้อ
คู่ในรายการตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมเนี่ย
คุณจะไปจีบนอกรายการยังไงในรายการถ้าคุณแพ้นอกรายการคุณไม่เตะเขาด่าหัวคุณนะ
เนี่ย ไม่ได้
บอกไว้ก่อนนะแต่ก้อนนะ รับผิดชอบในรายการก่อน
โอ้
หก
ไม่ได้
สิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ แบงค์เสิร์ฟเข้าแต่หัวครับ <laughs> โอ้
ไม่ได้
ไม่ผ่านนะครับน้องเน็กถือว่าเล่นดีนะครับมา สนามนี้ครั้งแรกเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าดีนะครับ
สิบเอ็ด หก
นะผมก็เตะกันสิ
หน้าซ้ายครับลากเข้ามา
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห
พี่เต๋าจะเอะไรพี่เต๋าเดี่ยวไม่ผ่านผมเลย
อันนั้นพี่มอด ปีปีศาจบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่าตอนนี้หายืมเงินอยู่
หก
แล้วบอกคือ
บอกเข้ามาเข้ามาร้อยยี่สิบ
ไม่อยู่ครับ ได้แต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะฮะ
ไม่ได้ซ้อมเลย
เจ็ด สิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โห ถือว่าเก๋านะครับลูกนี้ใช้ได้ครับน้องนิกครับ ฉลาดในการเล่นอยู่นะครับ
สิบเอ็ด
ครับเด็กชุมแพนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบเอ็ด เจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ หน้าซ้ายครับไปแล้วครับสิบสองต่อเจ็ดนะครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟใช้ได้ครับ ถ้าปั้มบ่อยๆนะครับซ้อมบ่อยๆนะผมว่าน่าจะนิ่งกว่านี้นะน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
เทพโย มึงทำอะไรอ่ะ
นักกีฬาลูกเดียวครับ สิบสองต่อเจ็ด
ไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับ ลากไปไหนฮะหน้า โอ้โหลูกนี้วิ่งก่อนนะฮะออกลูกออกตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เจ็ดต่อสิบสองนะฮะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับ ไปแล้วฮะ พี่พี่พี่เต้ เขาเตะพันลอยหนึ่ง เตะพันลอย ตอนนี้ละหนึ่งตอนนี้ละ
เจ็ด
ไปแล้วครับหน้าซ้าย โอ้โหลูกนี้ คู่ต่อไปครับเทพโยเดียวกับหนึ่งประทายครับราคาซ้อมนะครับพันร้อยครับ
เจ็ด
ประมาณนี้แหละ ประมาณหนึ่ง หนึ่ง ร่วมคาเกม ขั้นบอพันลอยบอเดี๋ยวลง
อ๋อที่เอาใช้มันเป็นใจกันนิดหน่อยเข้าใจกันผิดเขาเล่นเปิด
นะครับ ยังไม่เกมนะ
หมดแล้วไงเมียเขารู้
แต้มเดียวครับ สิบสองต่อเจ็ดหูหน้าขวาครับไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับลากไปไหนครับเสาครับ พลิกเน็ตข้ามมาอีกครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟดีนะครับใช้ได้ครับ
เจ็ด สิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับ ถือว่ายัง เล่นดีนะครับใช้ได้ครับเด็กชุมแพครับชอบลูกเสิร์ฟนะครับดูมีพลังดีครับ น่าจะเดี่ยวได้ดีกว่านี้นะครับถ้าได้ปั้มบ่อยๆฮะ ดูครับลูกเสิร์ฟก็โอ้โหลูกเสิร์ฟใครจะรับนะฮะไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับนู่นนะครับหน้าธงหน้าท่ามไปแล้วครับ โอเคครับจบคลิปนะฮะสวัสดี